เอาล่ะครับทุกคนผมกลับมาแล้ว โอเคผมไปตรวจสอบแล้วว่าผมไม่สามารถใช้ไมค์ในการอัดคลิปได้ ก็ผมจะเปลี่ยนมาทำเป็นแบบคลิปสอนวาดรูปแทนก็แล้วกัน อยากใช้เสียงตัวเองพากย์ให้ฟังสักหน่อยโถทำไม่ได้ เอาล่ะ ทดสอบ การวาดรูป เอ้ย ทำไมมันแหลกวะ การวาดรูปของผมนั้น ผมจะไม่ได้ใช้การร่างเลยแม้แต่นิดเดียว พวกคุณอาจจะไม่รู้นะ แต่ว่าผมไม่ได้ร่างเลยสักนิดเดียว ผมวาดเอาเลย เช่น ผมวาดแบบนี้ ไม่ดิ ต้องวาดให้สมจริงแบบปกติหน่อย แล้วประมาณนี้ พวกคุณดูทันหรือเปล่า ถ้าดูไม่ทันก็ทำแบบสโลว์ซะ นี่คือการวาดแบบปกติในคลิปของผมนะ จริงสิผมลืมเอาเพลงมาใส่อีกละ เลยเงียบเหงาในคลิปนี้ บวกกับการทำวิดีโอผมค่อนข้างจะแหลกซะด้วย แล้วคุณก็สร้างเฟรมซ้ำไป แล้วคุณก็ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ เช่นแบบนี้ หรือถ้าอยากให้เห็นชัดมากกว่านี้อีกหน่อยก็กดตรงนี้นะครับ Option ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาดซะ แล้วก็เอาเฟรมซ้ำอีกทีหนึ่ง คุณก็จะได้แบบนี้ ใส่ดาวเล็กน้อย แล้วก็ใส่ให้มันเล็กลงเพื่อความสมจริงเข้าไปอีกนิดนึง คุณก็จะได้แบบนี้ ดูดีไหมล่ะครับ แล้วผมต้องสอนอะไรคุณอีกนะ อ้อ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ผมชอบแอสเรียลนะ อีอี ถ้าคุณดูคลิปผมมา คุณจะรู้ว่าผมชอบแอสเรียล แต่ผมไม่ได้คิดอะไรกับเขามากนะ ผมคิดกับเขาแค่เพื่อนนะครับ คุณอย่ามโนว่าผมคิดกับแอสเรียลเป็นอย่างอื่นนะ <laughs> อุ๊ฟ วาดตาผิดข้างไปเล็กน้อย เออล่ะ แล้วผมจะสอนอะไรอีกดีนะ ขอนึกแป๊บนะ อย่างแรกนี่คุณรู้อยู่แล้วว่านี่คือการวาด แล้วก็จะมีปากกาอีกหลายแบบให้คุณได้ลองใช้ เช่นปากกาแบบนี้ จะทำให้แบบ ไม่รู้สิ ทั้งเส้นใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบ ไม่ดิ ไม่เกี่ยวกับเส้น มันทำให้ภาพแบบมีนูนๆเล็กน้อยตรงนี้อะครับ คุณเห็นไหม ต่อไปก็ดินสอ สำหรับคนที่ใช้เป็นเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเอาไว้ทำอะไรกัน นี่ดินสอ หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ เขาเรียกแบบอะไรอะ เอาไว้บังรูปภาพ ทำให้มันแบบมีสีทับ2มิติอะไรเงี้ย เช่นแบบนี้ครับ ก็แล้วแต่วิธีของคุณแล้วกัน ว่าคุณจะใช้ยังไง ผมมีวิธีใช้ในแบบของผมอยู่แล้ว เอ๊ะ จะสอนอะไรอีกดีนะ เอาแบบง่ายๆก็คือผมทำแอนิเมชันใช่ไหม ผมก็จะวาดรูปแบบนี้ แล้วก็จะใส่ลูกเล่นเล็กน้อยให้มันเป็นเมเมมากขึ้น เช่นผมวาดอย่างนี้ ผมทำหุบแบบนี้ แล้วก็เอาเฟรมนี้มาอีกทีนึง ก็จะได้แบบนี้ไปคร่าวๆ แล้วก็เคล็ดลับพื้นฐานนั่นก็คือการทำหน้าจอมืดแล้วก็เปลี่ยนไปอีกภาพหนึ่ง ใครๆเขาก็ใช้กันแบบนี้ในช่วงแรกๆแหละผมรู้ สมมติว่าผมวาดแซนเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตัดออกมาที ก็กลายเป็นแอสเรียลอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละ เอาล่ะ ขอจบคลิปสอนเพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยวแป๊บนะ ขอวาดให้เสร็จแป๊บ มันวาดนานอยู่ โทษทีนะ ตอนนี้มือผมมันค่อนข้างสะดุดด้วย ผมเลยวาดไม่สวยแบบปกติเท่าไหร่ ขอโทษที ถ้าตัดต่อตรงนี้ได้ผมก็ตัดไปนานละ เอาล่ะ แล้วฉันขอปิดคลิปเพียงแค่นี้แหละก็ ทุยเอาใหม่ เอาล่ะ ฉันขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละ ลาก่อนนะท่านผู้ชม <laughs> ปิ้ง เอาล่ะ จบ